มาดูรถดำลุงลากไม้ขึ้นเนินนะลากไหวเปล่าเดี๋ยวซูมไปดูหน่อย อ๋อตอนนี้กำลังจะ ต่อเชือกนะครับเมื่อกี้นี่มันลากอยู่บนเนินไง เนี่ยไม้ท่อนเบลอเลยเนี่ย ยาวด้วยเป็นไม้ยางนะครับ ไม้ยางลุงจะตัดไปขาย ของที่ให้ฟรี ดูว่าจะลากไหวไหมครับเนี่ย ตอนนี้กำลังผูกเชือก เส้นใหญ่ ไหวไหมครับเดี๋ยว มาลุ้นกันนะครับ ลุงคนนี้ก็กำลังจะผูกเชือกแล้ว อ๋อยังไม่เสร็จเลย เฮ้ย มาไหมเนี่ยมาเหอะมาเฉยเลย ว้าว สุดยอด สุดยอดเลยลุง รถกระบะลุงโคตรแรงเลย อืม ไปได้เฉยอ่ะเอาอีกเอาอีกเอาอีกลากไปลมไม้เลยจะได้ไม่ร้อน โอ้โหแน่นอนเลยอ่ะ โอ้แน่นอนแน่นอน ดำมาพอดี